ใต้น้ำเย็นของเขื่อนเก่า มีบางอย่างยังคงเคลื่อนไหว ทุกครั้งที่น้ำลด จะเหมือนมีเสียงแผ่วๆ ลอยขึ้นมาตามลมยามพลบค่ำ เสียงนั้นกำลังเรียกชื่อของใครบางคนอยู่เสมอ และเมื่อใดที่ใครเผลอขานรับ เขาจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย
ฉันชื่อพิมพ์ 10 ปีก่อน ฉันเคยไปฝึกงานอยู่กับกรมชลประทานที่เขื่อนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เขื่อนแม่ลาน เขื่อนที่ถูกสร้างทับหมู่บ้านเก่าชื่อบ้านห้วยแม่ขวัญ
เขื่อนแม่ลานในตอนนั้น เป็นเขื่อนขนาดกลางที่เงียบสงัด น้ำในเขื่อนเย็นและนิ่งจนน่ากลัว ใครที่ไปยืนตรงสันเขื่อน มองลงไปในผืนน้ำเบื้องล่าง จะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างมองกลับมาเสมอ พิมพ์เล่าว่าตอนนั้น เธอไปอยู่ที่พักเจ้าหน้าที่ชั่วคราวกับเพื่อนอีก3 คน มีพี่หมิว หญิงสาวเจ้าถิ่นที่เป็นช่างเทคนิค และพี่เจนกับบี เพื่อนฝึกงานจากกรุงเทพ
คืนหนึ่ง หลังจากฝนตกหนักทั้งวัน พิมพ์ออกไปยืนที่ระเบียงห้องพัก แสงจากไฟทางเดินสะท้อนบนผิวน้ำ ในตอนนั้น เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นเบาเหลือเกิน เหมือนเสียงผู้หญิงกระซิบชื่อของเธอ พิมพ์ พิมพ์ เสียงนั้นลอยมากับสายลม เหมือนมาจากกลางเขื่อน ตอนนั้นฉันยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่พี่หมิวบอกว่าอย่าไปสนใจ เขื่อนเนี้ยนะ มีคนจมน้ำเกือบทุกปี
รุ่งเช้า พี่หมิวพาพิมพ์ไปซื้อของในตลาดใกล้ๆ ขากลับ เธอเล่าให้ฟังถึงตำนานของแม่ขวัญ หญิงสาวในหมู่บ้านเก่าที่เคยอยู่ตรงนั้นก่อนเขื่อนจะสร้าง แม่ขวัญเป็นหญิงสาวสวย มีคนรักชื่ออิน แต่วันหนึ่ง อินกลับผิดคำสัญญา แต่งงานกับหญิงอื่น แม่ขวัญเสียใจมากจนไปกระโดดน้ำตาย ก่อนตาย เธอสาบานไว้กับแม่น้ำว่า ขอให้ใครก็ตามที่ทรยศความรัก ต้องไม่มีวันได้เห็นแสงตะวันอีก หลังจากนั้น ทุกปีจะมีคนจมหายในลำน้ำตรงนั้นเสมอ จนเมื่อรัฐเข้ามาสร้างเขื่อน ก็ไม่มีใครกล้าลงไปทำพิธีล้างคำสาบานนั้นได้เลย คืนที่สอง เสียงเรียกนั้นกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันชัดกว่าเดิม พิมพ์ ลงมาสิ พิมพ์สะดุ้งตื่น เหงื่อเย็นเต็มหลัง เสียงเหมือนอยู่ข้างหู แต่พอเปิดไฟ ไม่มีใครอยู่เลย พี่เจนที่นอนข้างๆ ลุกขึ้นถามว่า พิมพ์เป็นอะไร พิมพ์ตอบเบาๆว่า ได้ยินเสียงเรียก เจนทำหน้าแปลกใจ เพราะเธอก็ฝันว่า มีคนมายืนอยู่ปลายเตียง ผมยาวเปียก น้ำหยดลงพื้น
2 วันต่อมา เขื่อนแม่ลาน ต้องลดระดับน้ำเพื่อซ่อมท่อระบายน้ำ ระดับน้ำลดลงไปกว่าครึ่งทำให้เห็นยอดของหลังคาบ้านเก่าๆโผล่ขึ้นมา พี่หมิวบอกว่า นั่นแหละ บ้านแม่ขวัญ ตอนบ่าย พิมพ์กับเพื่อนๆ แอบลงเรือหาปลาไปดูใกล้ๆ บ้านไม้เก่าๆ ที่โผล่ขึ้นจากน้ำเต็มไปด้วยตะไคร่ ประตูบ้านเปิดแง้มๆ เหมือนมีใครอยู่ข้างใน บีพูดเล่นว่า ลองเรียกชื่อแม่ขวัญดูไหม พี่หมิวรีบปรามทันที อย่านะ ของแบบนี้ อย่าเรียกเด็ดขาด
แต่ไม่ทันแล้ว เสียงบีดังขึ้นเบาๆ แม่ขวัญจ๋า ทันใดนั้น คลื่นน้ำก็ซัดเรือจนเกือบคว่ำ น้ำเย็นเฉียบไหลวนเป็นวงกลางบ้านเก่า พิมพ์เห็นชัด มีแงวผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ในบ้าน แล้วเธอก็ยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังเชื้อเชิญ
คืนนั้น บีหายไป ไม่มีใครรู้ว่า เธอเดินออกไปจากห้องพักตอนไหน แต่รองเท้าแตะของเธอ ถูกพบอยู่ริมเขื่อน มีรอยเท้าเปียกลากไปถึงขอบน้ำแล้วหายไป เจ้าหน้าที่ช่วยกันค้นหาทั้งคืน พิมพ์นั่งเฝ้าดู ในความมืด เธอเห็นบางสิ่งใต้ผิวน้ำ เหมือนผมยาวดำที่ลอยพลิ้วไปมา และมีดวงตาสองดวงมองขึ้นมาทางเธอ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง พิมพ์ ลงมาสิ
หลังเหตุการณ์นั้น พิมพ์ไปหาหญิงชราคนหนึ่งในตลาด ยายคนนั้นชื่อยายคำ เธออยู่มาก่อนจะมีเขื่อน ยายคำพูดช้า แต่ทุกคำเหมือนแทงใจ
เขื่อนนี้มีศพอยู่ใต้น้ำหลายศพ ตอนน้ำเริ่มท่วม คนขุดศพแม่ขวัญไม่ทัน หล่อนยังอยู่ตรงนั้น อยู่ใต้บ้านเก่านั่นแหละ
หลังจากค้นหาบีไม่เจอ พิมพ์ขออนุญาตกลับกรุงเทพ แต่คืนก่อนจะไป ฝนตกหนัก น้ำในเขื่อนสูงขึ้นอีกครั้ง พิมพ์นั่งเก็บของ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง พิมพ์ อย่าทิ้งฉัน น้ำตาพิมพ์ไหลโดยไม่รู้ตัว เธอลุกเดินออกไปริมระเบียง เธอเห็นหญิงสาวในชุดขาวเปียกโชก ยืนอยู่บนผิวน้ำ เธอยิ้มให้พิมพ์ แล้วพูดเพียงว่า ถ้าเธอลงมา บีก็จะได้กลับบ้าน พิมพ์ก้าวไปทีละก้าว เสียงน้ำดังซ่าเบาๆ ก่อนที่พี่หมิวจะวิ่งมาดึงแขนไว้ได้ทัน พิมพ์หมดสติไปในคืนนั้น
ศพของบีถูกพบ3 วันต่อมา ลอยขึ้นมาจากกลางเขื่อน เส้นผมของเธอพันเข้ากับเศษไม้เก่า และในมือกำลูกปัดโบราณที่ไม่รู้มาจากไหน เขื่อนแม่ลานยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ มีป้ายห้ามลงเล่นน้ำติดไว้ชัดเจน ทุกครั้งที่มีการลดระดับน้ำ ชาวบ้านจะได้ยินเสียงแผ่วๆ เสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อใครบางคน บางครั้งก็ได้ยินชื่อพิมพ์ ฉันไม่กลับไปที่นั่นอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ฝันถึงน้ำ ฉันยังได้ยินเสียงนั้นก้องอยู่ เสียงเรียกจากใต้เขื่อน พิมพ์
หลังจากหนีออกมาจากเขื่อนแม่ลาน ฉันคิดว่าทุกอย่างจะจบแล้ว แต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่า เสียงใต้น้ำไม่ใช่สิ่งที่เราจะหนีได้ง่ายๆ และบางครั้งมันอาจตามเรามาถึงบนบก พร้อมกับเงาของเรือจมที่ไม่เคยมีใครพบซากของมันเลย
หลังเหตุการณ์นั้น ฉันกลับกรุงเทพทันที แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะจบลง ตั้งแต่วันแรกที่กลับมา พิมพ์มีอาการประหลาด ทุกคืน เธอจะฝันว่าอยู่กลางน้ำ และมีเงาของเรือไม้ลำหนึ่ง ลอยเข้ามาใกล้ๆ ช้าๆ เรือนั้นเก่าไม่มีคน และใต้ท้องเรือนี้จะมีเงาคล้ายคน ห้อยหัวอยู่เสมอ เหมือนถูกล่ามไว้ใต้ท้องเรือด้วยความแค้น
2 อาทิตย์หลังกลับมา พิมพ์เริ่มได้ยินเสียงน้ำหยดในห้องนอน ทั้งที่เธอไม่ได้เปิดแอร์ เสียงนั้นดังเป็นจังหวะ แปะ แปะ คืนหนึ่ง พิมพ์ลุกขึ้นไปเปิดไฟ เธอเห็นน้ำเป็นทางยาว ไหลออกจากใต้เตียงของตัวเอง พอเธอก้มลงไปดู มีผมยาวเปียกโผล่พ้นขอบเตียงแค่ปลายเส้น ไหลกระจายบนพื้น และใต้เตียงมีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ เหมือนลอยขึ้นจากใต้น้ำ ลงเรือ ลงมาสิ แต่สิ่งที่ทำให้พิมพ์ใจเย็นเฉียบคือ กลิ่นคาวสนิมเหมือนเหล็กเรือเก่าที่ผุลอยขึ้นมาตามเสียงนั้นด้วย
พิมพ์ทนไม่ไหว จึงโทรหาพี่หมิว และเดินทางกลับไปหายายคำที่ตลาดเก่า ยายคำเห็นหน้าเธอแล้วก็ถอนหายใจยาว หนีได้ก็แค่ตัว แต่หนีชะตาน้ำไม่ได้ดอกหลานเอ้ย พิมพ์เล่าเรื่องเสียงน้ำหยด และเรือในฝันทั้งหมดให้ยายฟัง ยายเงียบไปนานมาก ก่อนเล่าเบาๆว่า พรายแม่ขวัญไม่ใช่ตัวเดียวที่อยู่ใต้เขื่อนหรอก ตรงนั้นเคยมีเรือจม เป็นเรือส่งของในสมัยก่อน วันหนึ่ง เรือนั้นล่ม เพราะถูกลากลงไปโดยตัวอะไรก็ไม่รู้ในน้ำ จากนั้นยายคำก็พูดสิ่งที่ทำให้พิมพ์สั่นทั้งตัว คนที่จมไปทั้งหมด ยังไม่ได้ขึ้นจากน้ำแม้แต่ศพเดียว และตอนนี้เขากำลังหาคนแทน
พิมพ์เริ่มเข้าใจว่าพรายแม่ขวัญไม่ใช่เพียงผีตัวเดียว แต่เป็นเหมือนจุดรวมวิญญาณพรายน้ำที่ดึงเอาผีอื่นๆในสายน้ำเข้ามาในอาณาเขตของตัวเอง เรือที่พิมพ์เห็นในฝัน อาจคือหนึ่งในเหยื่อที่ถูกพรายดึงลงไป แต่ทำไมถึงตามพิมพ์มาถึงกรุงเทพยายคำตอบช้าๆ แม่ขวัญเห็นเจ้าตั้งแต่คืนแรกที่เขื่อนแล้ว น้ำตาเจ้าร่วงตอนเขาเรียก เขารู้ทันทีว่าเจ้าหวั่นไหวต่อเขา พรายจะไม่ปล่อยคนที่ใจอ่อน ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
เพราะพิมพ์รู้ว่าถ้าไม่กลับไป เสียงนั้นคงจะตามหลอกเธอไปทั้งชีวิต พิมพ์จึงตัดสินใจกลับไปเขื่อนแม่ลานกับพี่หมิวอีกครั้ง คราวนี้ คนในหมู่บ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าไปลงน้ำนะหลาน มันอันตรายมากๆเลย ทุกๆปีจะต้องมีคนสังเวยชีวิต แต่พิมพ์จำเป็นต้องไป เพราะทุกคืน เธอเห็นภาพเดิมซ้ำ เธอยืนอยู่บนเรือ และเธอจะเห็นเงาคล้ายคนในใต้น้ำ และดึงเรืออย่างช้าๆ เหมือนต้องการให้เรือพลิก พิมพ์กลัวว่าถ้าไม่ไปจบเรื่อง เธออาจกลายเป็นศพต่อไป
คืนนั้นลมแรง เขื่อนเงียบกว่าปกติ เหมือนสถานที่นั้นกำลังหายใจ ช้าๆ ใต้ผิวน้ำ พิมพ์ยืนริมสันเขื่อน แล้วรู้สึกได้ทันทีว่า มีสายตาหลายคู่ มองขึ้นมา เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ แล้วเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เบามาก ช้า
ช้า เย็น พิมพ์ กลับมาแล้วหรอ พิมพ์สะอื้น แล้วพูดเสียงแผ่วเบา
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปแทนใคร ฉันแค่อยากจะจบเรื่องนี้ แต่เสียงใต้น้ำตอบมา ชัดเจน ราวกับอยู่ข้างหลัง ไม่มีใครกลับขึ้นจากน้ำได้ โดยไม่จ่ายอะไรเลย
น้ำกลางเขื่อน เกิดวงน้ำวน ช้าแต่ลึก เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดันขึ้นมาจากข้างใต้ สิ่งนั้นคือเรือไม้เก่าๆ ลอยขึ้นจากใต้ความมืดของน้ำ เสียงไม้เก่าลั่นครืด เหมือนกำลังร้องไห้
ใต้ท้องเรือมีแขนผู้คนหลายคน ล่ามติดกับไม้เรือ ไหวไปมา เหมือนกำลังพยายามปีนขึ้นมาจากขุมน้ำ พิมพ์เห็นผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นชัดที่สุด หน้าเธอซีด ผมยาวดำ ตาเปิดกว้าง เธอคือ แม่ขวัญ
เธอพูดเบาๆ แต่ดังชัดในหัวของพิมพ์ ลงมา แล้วทุกอย่างจะจบ
เรือเคลื่อนเข้าหาฝั่งช้าๆ เหมือนมีคนพายทั้งที่ไม่มีใคร พิมพ์กำมือแน่น พี่หมิวร้องห้าม แต่พิมพ์รู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง ชีวิตของเธอจะไม่พ้นเงาน้ำนี้ไปตลอดชีวิต พิมพ์ตะโกนลงไปในน้ำ เสียงสั่นแต่เด็ดขาด ฉันจะไม่ลงไป แต่ฉันจะทำให้คนบนบกรู้เรื่องของพวกเธอ ใครที่ตายที่นี่จะไม่ถูกลืม ทันใดนั้น น้ำในเขื่อนนิ่งสนิท เรือหยุดกลางน้ำ เงาแขนทั้งหมดค่อยๆจมลง เหมือนยอมถอย หรือกำลังฟัง แม่ขวัญมองพิมพ์ด้วยสีหน้าเศร้า แล้วพูดประโยคสุดท้าย งั้นเจ้าต้องเล่าเรื่องของพวกเรา ให้ทุกคนฟัง จากนั้น เธอค่อยๆ จมหายลงไปพร้อมเรือ
ตั้งแต่วันนั้น เสียงกระซิบใต้เตียงของพิมพ์ ก็ไม่ดังอีก เธอไม่ฝันถึงเรือจม ไม่ฝันถึงผมเปียก ไม่ฝันถึงน้ำเย็นรัดข้อเท้าเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก พิมพ์จะได้ยินเสียงหนึ่ง ดังแผ่วๆ ราวกับแค่เตือน อย่า ลืมคำสัญญา
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ พิมพ์ถึงต้องออกมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกคุณฟัง ไม่ใช่เพื่อความหลอน แต่เพื่อให้รู้ว่า วิญญาณทั้งหมดที่จมน้ำตาย ที่ไม่มีใครทำพิธี ที่ถูกเขื่อนทับไว้ พวกเขายังมีอยู่จริง และพิมพ์ก็ยังคงทำตามสัญญา เพราะเมื่อใดที่เธอหยุดเล่า เสียงใต้น้ำนั้นอาจกลับมาอีกครั้ง พิมพ์ ลงมา
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางและร่วมรับฟังเรื่องราวสุดหลอนนี้กับเงาเล่าเรื่องจนจบค่ะ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบเจาะลึก ที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ตำนาน และความจริงที่ถูกซ่อนไว้แบบนี้ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe หรือติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วมาร่วมดำดิ่งสู่ความมืด และไขปริศนาเรื่องราวสุดหลอน จากไปพร้อมกับเงาเล่าเรื่องได้ใหม่ ในคลิปถัดไปค่ะ คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี หรืออย่างน้อยก็ขอให้ไม่ต้องเจออะไรตามติดไปถึงเตียงนอนนะคะ